สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลข นิมิตหรือว่าเลขฝันของปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับพี่น้องเนาะครับ งวดที่แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับผม แต้มเดียวเท่านั้นครับผม ปู่ให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม เลขออกเจ็ดสองครับผม ครับที่ว่าเลขปู่เห็น อ่าอยู่ ขอนไม้เนาะพี่น้องเนาะครับที่ อ่าเลขน้องแฟมมาเขียนไว้ให้ครับผม เอา มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องปู่กะนิมิตได้แล้วครับผมครับแนวทางเลขปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขของปู่ เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของปู่ สำนักสงฆ์ปราสาทกันเลยครับ
โตจ้า
ปู่ครับเก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
อ่าขอเจริญพร
ครับปู่
จ้า
อันโอ้เสียดายเนาะปู่เนาะงวดว่าหันไหม
แมน
แต้มเดียวหนึ่งปู่
เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบัดนี้ก็เจ็ดสามสามเจ็ด
ครับปู่
แล้วบัดนี้ก็ ก็มันก็เลยออกเจ็ดสองจอย
<laughs> โอ
เนาะอาจจะนอนเหนียวอาจจะไปเนี่ย
้ อัดนะครับปู่ครับ
อยากขอ เจริญพรไปยังญาติโยมทุกผู้ทุกคน
ครับปู่
มื้อนี้ยังน้อยใจอยู่เด้ว่าเป็นอย่างน้อเก่ามาเชียร์ครับตั้งเชียร์ครับอูน้ำโชคบ่เห็นโทรมาน้อยใจอยู่ได้คิดไปคิดมาก็พอดีบังเอิญ
ครับ
กำลังสิ ไล่หาก็เลยโทรมาก่อน
ครับโทษอยู่ปู่โทษอยู่ครับผม อัน
ก็บอกเอ่อ
ครับ
เอฟ ซี เด้อแสดงความเสียใจที่หลวงปู่ หลวงปู่สงสงฆ์ผีปราสาทเนี่ยเฝ้าไปมันบ่ถือเป็นสิว่าจังไดเนาะอยากถึงทุกคนล่ะ
ครับแต้มเดียวปู่
ขนาดขนาดคนขับรถ ก็ยังเอามีอะไรเอาไปซื้อเมื่อบ่ถือจ้อย
ครับ
ฉะนั้นก็ทนไปจักน้อยเพราะวาสนาเฮายังบ่ถึงเนาะ
ครับปู่
กางวดนี้เด้อเมื่อคืนนี้วันที่สิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันที่สิบแปด
ครับปู่
วันที่สิบเจ็ดนี่ก็คือวันพายามือดับพอดีอีหลาแฟ้มกลับมา มาเอิญเอิญหาอยู่ดอกแบบว่าตั้ง นั่งสมาธิห้อยหาตรงเครื่องก็เลยนอนนอนไปประมาณสักปีหนึ่งนี่แหละเอิญหาอยู่ ก็เลยว่าไม่หยังเนาะฝันนี่ในความฝัน
ครับ
ไม่หยังเนาะแฟ้มเออเดี๋ยวหนูสิเขียนไว้ หาคอนไว้บ่มีหนูสิเขียนไว้อยู่หันเด้อพะนะอยู่ในอ่างน้ำ พอดีเป็นอ่างน้ำแบบ อ่างสงน้ำอาบน้ำนะแบบพออิดขึ้นมา หมองไข่นอนแล้วก็ กว้างประมาณเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวสามเมตรนั่นแหละ
ครับปู่
แต่เพิ่นกับมุ่งโยมกับมุ่งเธอไปเอาน้ำใส่เต็มตลอด ถ้าน้ำหมดกับเพิ่นก็เอามาจากอบตมาเต็มไว้ตลอดพอได้สงได้อาบพอได้ใส่นะ
ครับ
พอดีเบิดเลยไปซ่องเบิงเปิดอ่าเปิดไอ้ไฟแบตเบิงเห็นเขียนจังซี่เด้อญาติโยมบ่แม่นหลวงปู่นี่คำนวณเด้ เห็นศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
เออเห็นศูนย์หนึ่งแปดงามงามถ่ายรูปไว้มันก็บ่ชัดมันเพราะว่ามันในน้ำมันจมลงในน้ำนะมันน้ำมันลึกกับข้าเขาลงแบบเพียงหัวใจคนนี้เพียงแอวคนนี้
ป้าโถ
เพียง เพียงเอาน้ำในเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อาบเนี่ยเพราะว่ารถรถมาส่งเสียละเต็มถังเต็มเต็มไม่เต็มแล้วเต็มแล้วก็มุงหลังคาไว้
ครับปู่
มันบ่มีมันบ่มีประปาบ่มีบาดาลนะ
ครับ
ตอนมาเห็นศูนย์ หนึ่งแปดเอิ้นโยมเบิ่งโยมว่าโอ้ยหลวงพ่อเขียนเองดอกประปาไทยสิไปหาเขียนบ่แม่นดอกสะดอก
ครับ
หลวงพ่อบ่ได้เขียนได้เพิ่นเพิ่นบ่หยอกสะดอกว่าหลวงพ่อเขียนเองแต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นก็ฮู้ว่าน้องแป้มมาเขียนให้อยู่ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปดเด้อครับพี่น้อง
บัด จ้ากับเบิ่งเรียบร้อยแล้วพอดีประมาณสัก พอดีมันพันนอนนอนดึกจะน้อยกันนอนไปเรื่อยๆต่อจากนั้นเป็นพ่อใหญ่สิว่าถูกงอส้นมาได้บัดนี้มาเอิ้นต่อกันอีกมันผ่าเตือนนะ
โอ้ครับปู่
หลวงพ่อหลวงพ่อขอโทษเด้อบอกเจ็ดเจ็ดมันออกสองเจ็ดบนสองเจ็ดกับผมก็บ่ตัวผมบ่บาปเด้อพะนั้นเจ้าก็เลยหัวไปนะ
ครับ
เจ้าก็เลยหัวไปหัวอีไปได้นะว่าแล้วบอกเจ็ดเจ็ดมันออกสองเจ็ดนอ
โอ้แม่นอยู่ครับผม ครับ
แล้วว่าแล้วบริตัวจะให้บาปเด้อบัดนี้เอาที่เรียกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมตัวไหน แล้วว่าหลวงพ่อเด้อชื่อรถเด้อเลยหนึ่งหนึ่งกับห้าห้าพะนะ
หนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
จ้า โอ้ยอยากให้ถือจังๆจังเชื่อแล้วอยากให้โยมเพิ่นมาเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าอยากให้ถืออยากให้ถือ
ครับปู่
อยากให้ถือแล้วก็อีลาแพมมันเขียนในอ่างน้ำใหญ่นั่นเขียนศูนย์แปดเอ่อศูนย์หนึ่งแปดนะหรือว่าศูนย์แปดหนึ่งกันตัวเดียวกันละเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิตัดพร้อมครับผม
เออ ตัดตัดเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งน่ะเขียนงามงามตัวบักใหญ่เลยตัวทอฝาบาทไม่เลขศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับปู่
เลขศูนย์ตัวฝาบาทแล้วก็ตัวใหญ่ม้นมึงครึ่งหรือเลขแปด แล้วก็เลขหนึ่งงามงามฉะนั้นก็เลยบอกญาติโยมทุกคน
ครับ
ว่าอีหลาแฟมมันมาเออจังสีเด้อโยมทุกผู้ทุกคนอีหลาแฟม ห้ามบ่ให้หลวงปู่นี่ออกอากาศเบ้ายูทูบไปเลยงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเด้อ
อ้าวบ่ปู่
อีหลาแฟมขอร้องว่าบ่ให้ออกอีก นะ ถ้าหลวงปู่ออกอีกนี่หลวงปู่นี่ปวดหัวแน่สาธุเพราะมันสั่งไว้มันป้อนมันสิไปเอา มันว่าบ่อยากให้ออกอากาศเพราะว่าคนหลายหลายผู้ลางคนก็ดวงดีผู้ลางคนดวงบ่ดีมัน
สิ
มันกัดสิบ่ได้เหมือนว่าเห็นว่าบอกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามเราเจ็ดสองมันว่าจังซี่
ครับ
มันว่างวดต่อไปหาบอกแล้วงวดนี้ให้ให้ออกอยู่งวดเอศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยกับเนี่ยนะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะให้ออกอยู่ปะนะ
โอ้ขอให้ได้ตรงๆเด้อครับผมน้องแฟม
ยังว่าจะได้ตรงๆเลยยังว่ามันบอกว่างวดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่ให้ให้ให้ออกอยู่หลวงปู่พนะแต่ว่างวดต่อไปนี่บ่ให้ออกมันว่าจังซี่
ครับปู่
แล้วพ่อใหญ่นั่นเขาก็บอกหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
อืม
เอาฟังไปเด้อกลับไปโยมก็ได้ทุกผู้ทุกคน
โอ้ ครับผม ครับปู่
กะขั้นขั้นมาออกอากาศ เอฟ ซี ก็โทรมาดิเป็นหยังบ่คือมีคือเงียบแต่บ่เห็นออกอากาศเก่ามาเชียร์
นั่นแหละปู่
หนูเป็นแฟน เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์พะนา
เฮ็ดจั่งใดล่ะปู่บาดนี้
แต่ลองเบิ่งฮะเจมันบอกว่า อ่าฮะเจมันบอกถือสามโต ถือสามโตไปให้พ่อใหญ่นี่บอกต่อให้พ่อใหญ่นี่บอกต่อ
โอ้ ครับ
ฮะเจไปเกิดเนาะ
เราสิเราสิไปเกิดที่ครับผมถ้าสามตัว
เออมันสิไปเกิดแล้วมันมันมันมั่นใจที่สุดว่า ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่มันมั่นใจขนาดมันว่า
ครับ
แต่ตัวที่ออกปั๊บนี่มันกัดสิไปเกิดไปเกิดแล้ววันนี้ให้พ่อใหญ่ที่งัวส้น เราเสียชีวิตอยู่หน้าวัดนี่ให้บอกต่อเราก็บอกเจ็ดเจ็ดตรงงวดก้อนนี่เนาะจำได้บ่
ครับปู่ มัน
บอกเจ็ดเจ็ดแล้วเราบอกหัวเราว่าเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดเด้บ่บาปนี่ละว่า
บัดนี้บัดนี้หาหาดิปู่สิบ่เป็นสองหาซะบ่ <laughs>
หาหากับหนึ่งหนึ่ง หาหากับหนึ่งหนึ่งเด้อ
ครับปู่
แล้วบอกสองคู่เลยละว่าหนึ่งหนึ่งกับหาหาละว่าน่ะ
ครับ หาหาสิเป็นสองหาหาสองครับ
จักแล้วบัดนี้จะเป็นยังไงเราตะบนแดนฉะนั้นก็อาท้ายสุดนี่ก็บ่มีหยังน้อ
ครับ ครับปู่
อยากขออวยพรให้ญาติโยม
ครับ
เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์กับว่านั่นดอกน้ำเชียร์โอ้บางทุกชีจะเป็นผู้พิจารณาแม่นเนาะ
ครับปู่เอางวดนี้ก็ขอให้ได้สามตัวเด้อครับ
เรา
ครับผม
แม่นเร็วไว้ไม่ให้น้ำเชียร์แต่เบิ่งทางเลยเราสิกันเดี๋ยวคนฟังแล้วสิหายใจใจสิขาดน้ำ อัน
<laughs> ครับ
เราจะพ้องจะให้แล้วเป็นใจสิขาดน้ำนะเอฟซีบอกว่าบอกเราแน่ผู้บอกได้กันนะก็จะตามเราเอาที่สบายใจกันแล้วกันเนาะ
ครับ เราดีใจครับผม
คนมันตื่นเต้นเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับดีใจหลาย
ดีใจหลายได้หลายอยู่บ่งวดนี้รวดแล้วมาได้หลายอยู่บ่
แต่ว่าหั้น อันดีใจว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้ปู่เพราะว่าได้ได้บอกพี่พี่น้อง เอฟ ซี ถือตัวของหั้นบ่ได้ดอกปู่ มีความสุขตรงนั้นครับผม
แม่นเขาก็เขาดีใจ
ครับผม
ภูมิใจดีเนาะถ้าเอฟซีได้ก็ได้อ่า
แมนครับผม แมน
ท้ายนี้ขออำนวยพรให้อยู่ดีสบายอยู่มันผลเยื่อนในไกลเขาพรรษาแล้วล่ะ
ครับ
ให้ถือเลขให้ได้เงินได้มาซื้อผ้าซื้อแพรมาถวายพระ
สาธุครับปู
ทำบุญหาอีลาแฟมเด้อ
ครับ ครับปู
อ่ะ
เอาที่รบกวนปูสำนีครับสาธุ
ขอเจริญพร
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลข น้องแฟมคือเก่าครับพี่น้องเนาะกับเลขพออ่างวดส้นเพิ่นครับผม ครับจากปูอ่าสำนักสงฆ์ปราสาทเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ มาเขียนให้อยู่อ่างน้ำครับพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งแปดครับผมครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์กสิตัดให้พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมแล้วครับผมจะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งแปดครับผมครับหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะเล่นสามตัวนี้ก็ได้เด้อครับ ครับบนล่างเป็นเลขความฝันครับพี่น้องเนาะบ่เป็นเลขคำนวณ สำหรับเลขพองวดส้น งวดว่างหันเพิ่น มาบอกปู่ว่าเจ็ดเจ็ดครับผมครับ งวดนี้เป็นเลขเบิ่นคือเก่าครับพี่น้องหนึ่งหนึ่งกับห้าห้าครับผมครับ หนึ่งหนึ่งกับห้าห้าครับ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขครับผม งวดว่างหันเสียดายเนาะครับพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามครับผมเลขของปู่ ครับ งวดนี้ก็ศูนย์หนึ่งแปดครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน ในงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ